นี่คือ มัคคุเทศก์นะครับกับไก่เขามารอรับอยู่ตรงนี้เองนะครับ เวลาลูกทัวร์มาก็ออกมาทางด้านนี้ นี่คือแท็กซี่ service
ពេលបងចាស់ ទៅ
นะ แบบนี้
សក់ ប្រែ ជា ស្កូវ
นี่เป็นคนขับรถแท็กซี่นะครับเป็นสมาคม ของเขานะครับ
ហើយដើ រ
เรามาดูใน ราคา
កងខ្ន ង
สนามบินนะครับมันมีราคาสิบดอลลาร์นะครับ
ពេល បងចាស់ ទៅ
ออกจาก
អូននៅ ក្បែរ បង
เสียมเรียบภูดอนทอด มีราคามันอยู่นะ
ស្រមៃ រឿង កន្ល
สิบดอลลาร์สิบห้าดอลลาร์สิบสี่ดอลลาร์นะ
ង តាំងពី ដំប
มีหลากหลายไป
ូង ទោះជាពេលវេលាកន្លងយ៉ាងណាស្នេហាមិនប្រែទ្វីបលោកពេញដោយក្តីស្នេហ៍គ្រប់យ៉ាងស្រស់បំព្រងមានមនុស្សប៉ុន្មានអ្នកដែលស្រឡាញ់បងព្រោះ
นี่ครับคือสนามบินเสียมเรียบนะ
បង ជា បង ស្រឡាញ់
ว้าว
បេះដូង មិនមែន ព្រោះ
นี่ อาคารนั้นเป็นอาคาร domestic นะครับเป็นเครื่องบิน
រូបរាងឡើ យ
อ่า
ពេលបងចាស់ ទៅ
รับภายในประเทศนะครับนี่นะภายในประเทศ
មើលផ្លូវមិន ច្បាស់
นี่เขาออกแบบสวยนะครับ สนามบินไม่ใหญ่นะแต่ดูแลสวย
អូនអ្នក ពាំងវ
มีบินตรงจาก
ែង តាអ
ทั่วโลกนะครับมีจีนมีไทย
បត់ ចម្រៀង នេ
นะครับมี
ះ ទុកស្ដាប់ថ្ងៃក្រ
สิงคโปร์มาเลเซียนะครับ
ោ យ ថ្ងៃក្រោយចាំងទៅស្ដាប់ជាមួយគ្នា
สนามบินเสียมเรียบนะครับ
ទោះជា ពេលវេ
เป็นสนามบิน
លា កន្លង យ៉ាងណា ស្នេ ហា មិនប្រែ
ที่ออกแบบ ในศิลปะแบบเขมรองโกเลยครับ
ទ្វីបលោកពេញ ដោយក្តី ស្នេហ៍គ្រប់យ៉ាងស្រស់បំព្រងមានមនុស្សប៉ុន្មានអ្នកដែលស្រឡាញ់បងព្រោះបងជាបងស្រឡាញ់បេះដូងមិនមែនព្រោះរូបរាងឡើ
ว้าว แล้ว มวยสามสมัย
យ ពេលបងចាស់ទៅ មើលផ្លូវមិនច្បាស់
ถึงแล้ว
អូនអ្នក
ว้าว
ពាំងវែង
ครับถึงสนามบินเสียมเรียบนะครับ
តា អ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
បត់ ចម្រៀងនេ
นี่สนามบินเสียมเรียบนะครับ
ះ ទុក ស្ដាប់ថ្ងៃក្រោយ ថ្ងៃក្រោ
แล้วนะครับนี่บริเวณข้างนอกนะครับของสนามบิน
យ ចាំងទ ៅ
เราเดินไปข้างในนะ
ស្ដាប់ ជាមួ
ว้าว
យ
อะไรเนี่ย
គ្នា
โอ้ เป็นบริษัทที่สนับสนุนเราตลอดนะครับ ขอบคุณครับบริษัทเบเฮนดูไชน่านะครับ ที่สนับสนุนสปอนเซอร์ใหญ่นะครับ ในมาเที่ยวเสียมเรียบนะครับ นี่บรรยากาศดูรอบนอกนะครับ ไปแล้ว
ពេល បង ចាស់ទៅ
โอ้มีรปภสวยงามงามเลยหนังสวย
សក់ប្រែជាស្កូវ
นัง ฮัลโหล
ហើយដើរក
ทอดใส่สะอาดเลยใช่
ង ខ្ន ង ពេលបង ចាស់ ទៅ
อ่าตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ
អូននៅក្បែរប